อ่ะ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็เข้าป่าครับ สวนป่ายางนาแล้วก็มีป่าพะยูงด้วย วันนี้ก็ จะเข้ามาชมนี่ครับปลูกไว้เมื่อสามปีที่แล้ว ไม่ได้มาดูเลย วันนี้ก็เลยแวะมาดูหน่อย ทีนี้ที่อุบลนะครับ อุบลราชธานี นี่แหละครับที่ปลูกไว้ครับ นี่ครับ อายุ สามปีนะครับ เนี่ยโตไวมากเลยวันนี้เราจะมาแต่งสางกิ่งนี่ สางกิ่งออกหน่อย อืม นี่ครับ กิ่งใหญ่ๆอย่างนี้เราไม่ต้องเอาไปทิ้งไปเผาไฟนะครับ มีประโยชน์นะครับ ไปทำเชื้อฟืนเชื้ออะไรได้ อย่างใบเบยก็เราก็ให้มันสุมอยู่ตรงนี้เลย แต่ต่อไปก็จะกลายเป็นเชื้อเห็ดเชื้ออะไรในตัว อย่างนี้ครับ อายุสามปีเหมือนกัน โตนี่แข่งกันสูงมากปลูกห่างแค่ ระยะเมตรห้าสิบเอง สูงมากเลยครับ กำลังงามเลยทีนี้ แต่งกิ่งน้อย เยอะครับอุดมสมบูรณ์ ดูอายุแค่สามปี สูงความสูงน่าจะหกเมตรนะครับ อันนี้ก็มีกลอยด้วยกลอยด้วยจากกลอยนะครับกลอยนี่ป่ากลอยทั้งนั้นเลย แถวนี้ก็ป่าเห็ดเห็ดออกทุกปีนะครับเห็ดโคน อันนี้ปลูกพร้อมกันนะครับแต่ว่าต้นเล็กต้นนี้ แต่งทำความสะอาดหน่อย ร้อยต้นนี้หน่อยต้นนี้ก็ปลูกพร้อมกัน แต่เธอโตช้า โตไม่ทันเพื่อนเลย มาดูอีกต้นหนึ่ง ดู อันนี้มะฮอกกานีนะครับอายุ อายุสามปีอ่ะสูงหกเมตรเลยนะครับสูงหกเมตรกับต้นโตด้วยเนี่ยดูโตมาก นี่มะฮอกกานี ไม้ที่ ไม้ราคาแพงนะครับ ต้นหนึ่ง เอาไปทำกีตาร์ครับโตขึ้นคือไม้สำหรับทำกีตาร์ โตมาก ต้นไม้แพงเนี่ย ราคาแพงมากในอนาคตนี่ก็ต้นสูง หกเมตรเหมือนกันมะฮอกกานี มะฮอกกานี มะฮอกกานีโตมาก โตมากแล้วครับอยู่ข้างในอันนี้มีป่าเห็ดป่าอะไร นี่อุดมสมบูรณ์ครับนี่มาดูนี่ พะยูงต้นนี้ นี่ อันนี้พะยูงครับ พะยูง ดูโตมากแล้วต้นนี้ ต้นไม้พะยูงใครว่าไม่โตครับโตไวอยู่นะครับต้นนี้อายุ แค่ ไม่ถึงสิอายุแค่แปดปีเองนะครับเลยดูใหญ่มาก โอ้ เนี่ยยุงเนี่ย โอ้ โตมากครับแถวนี้ ไผ่นี่ก็มาปลูกไผ่นี่ก็เป็นไผ่ ไผ่กิมซุงครับ หรือไผ่ตรงลืมแล้งนะครับเนี่ยปลูกปลูก เนี่ยอายุเท่ากันนะครับยางนาเนี่ยปลูกถี่มากครับปลูกถี่ ใครต้องการบอกนะครับเนี่ยอันนี้ก็มะฮอกกานีครับมะฮอกกานี ปลูกพร้อมกัน นี่ก็ปลูกพร้อมกันนะครับ ไม่ได้เอากรรไกรมาครับหรือใช้เลื่อยเลย กิ่งเล็กๆนี้เราใช้กรรไกรตัดก็ได้ เนี่ยจบ นี่ฮะอายุพร้อมกันนะปลูกเนี่ยปลูกพร้อมกันไม่น่าเชื่อ มันอยู่ในร่มแล้วครับเพราะมีต้นต้นต้นไม้ใหญ่ปกคลุมก็เลย โตช้า แต่ว่าความตรง ความตรงการแข่งกันสูงนี่สูงมากครับนี่สูงอยู่ ปลูกพร้อมกันเนี่ยก็ต้นนี้ก็ สามเมตรกว่าครับสี่เมตร โอเคครับแค่นี้ครับวันนี้ ฮะ อ๋อ ต้นไม้อีกต้นหนึ่งคือ อันนี้ก็ นี่ประดูครับ ประดูต้นนี้ก็อายุ อายุแค่สิบปีอ่ะสิบปีสิบห้าปีครับเนี่ยต้นโตมากเนี่ย ต้นนี้ก็หลายตังค์แล้วครับขายเนี่ยนี้เขาก็ขาย กัน เป็นหมื่นนะครับโตครับ อ่า นะครับ วันนี้ก็นี่ครับ ต้นไม้อุดมสมบูรณ์อยู่วันนี้แค่แค่นี้ครับจะล่ำลาแล้วครับโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันครับ